จายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา AM Stereo ความถี่ 1287 กิโลเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนค่ะ
ท่านลุงนักปราชญ์ร่องความกดอากาศต่ำหมายถึงอะไรคะ
เอ ทำไมอยู่ดีๆถึงถามล่ะ
วันก่อนมะลิอ่านหนังสือแล้วเจอศัพท์คำนี้นะคะทำให้ไม่เข้าใจความหมายเลยเก็บมาถามลุงนักปราชญ์ค่ะ
เป็นเด็กที่ใฝ่รู้จริงๆ มาเดี๋ยวลุงจะอธิบายให้ฟัง
ร่องความกดอากาศต่ำหมายถึงแถบหรือแนวของอากาศซึ่งมีความกดอากาศต่ำเมื่อเทียบกับบริเวณรอบๆในระดับเดียวกันปรากฏบนแผนที่ความกดเท่าหรือแผนที่ไอโซบาร์เป็นเส้นเกือบขนานพาดผ่านบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณที่ร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านจะมีลักษณะอากาศแปรปรวนโดยมวลอากาศอุ่นลอยตัวขึ้นสู่เบื้องบน มีกระแสลมใกล้เคียงพัดเข้าหาบริเวณความกดอากาศต่ำเกิดเมฆก่อตัวในแนวตั้งมีผลทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่นร่องนี้มีความยาวหลายร้อยกิโลเมตรทอดยาวจากทิศตะวันตกไปตะวันออก ในเดือนพฤษภาคมร่องความกดอากาศต่ำจะพาดผ่านภาคใต้ของประเทศไทยและจะเลื่อนขึ้นไปทางเหนือเป็นลำดับประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม ร่องนี้จะเลื่อนขึ้นพาดผ่านประเทศจีนตอนใต้ แล้วจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านประเทศไทยอีกครั้งประมาณเดือนสิงหาคมหรือกันยายนต่อจากนั้นก็จะเลื่อนลงทางใต้ตามลำดับประมาณเดือนตุลาคมจะพาดผ่านภาคใต้ตอนบนและเลื่อนลงทางใต้เรื่อยๆ
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสาน หน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
อุตุนิยมวิทยา
เพื่อประชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM ทั้ง 5 แห่งทั่วภูมิภาคของกรมอุตุตลอดจนที่รับลิงก์สัญญาณจากวิทยุชุมชนวิทยุเพื่อการประมงและวิทยุเพื่อการเกษตรนะคะ ตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook WeatherRadio อยู่ในขณะนี้ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 2566 นะคะ 7:30 น.ถึง 8 น.อยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเดิมค่ะ วันนี้ค่ะทีมงานนะคะ Facebook Live นะคะภาพสวยๆกราฟิกต่างๆนะคะพี่ออสปฏิศักดิ์สอนเขียวค่ะและรับโทรศัพท์ควบคุมเสียงนะคะดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมค่ะและที่สำคัญค่ะท่านผู้ฟังค่ะสภาพอากาศตอนนี้นะคะเป็นข่าวดีนะคะตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะในเรื่องของร่องฝนนะคะที่มาพาดผ่านบ้านเราหลายพื้นที่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำตลอดจนเมื่อคืนนี้นะคะแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เต็มที่เหมือนกันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะและจากนี้ไปนะคะพื้นที่ไหนบ้างต้องเฝ้าระวังฝนเป็นพิเศษนะคะมาติดตามกับเวรพยากรณ์อากาศค่ะน้องปันปันปันธารีนงนุชค่ะสวัสดีค่ะน้องปันปันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรามาบอกพี่น้องประชาชนกันค่ะว่าพื้นที่ไหนบ้างนะคะที่ได้รับข่าวดีจะมีฝนตกต่อเนื่องแล้วมีฝนตกหนักพื้นที่ไหนบ้างคะน้องปันปันคะ
ค่ะสำหรับใน ช่วงวันนี้นะคะก็ยังมีฝน การกระจายของฝนนี่ก็ยังอยู่ในทางภาคก็ยังมีได้ทั่วไปค่ะแต่ก็
มีได้ทั่วทุกภาคของประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็แต่ว่า ใช่ค่ะก็อยู่ที่ประมาณ60%-70%ของพื้นที่ค่ะ
โอ้ย 60 ถึง 70 เลย
ใช่ ค่ะ
สาเหตุเป็นเพราะว่า
เพราะว่ามีร่องมรสุ
อืม
มพาดผ่านค่ะแล้วก็มีลม ขอโทษค่ะ มเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ
ค่อนข้างแรงด้วยนะคะจะสังเกตเห็นจากแผนที่อากาศนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะร่องฝนพาดเลยกลางเลยกลางแผนที่ประเทศไทยเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างนี้ก็คือแสดงว่าทั่วทุกภาคได้รับอิทธิพลจากอิทธิพลตัวการตัวแปรนี้
ค่ะ
นะคะในส่วนของร่องฝนร่องมรสุมรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง
ค่ะ
แล้วหย่อมด้วยใช่ไหมคะที่จะทำให้ มีฝนเพิ่มขึ้น
ค่ะก็สำหรับแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในทางภาคทางภาคด้านภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวัน ตกค่ะ
อ๋อนะคะตัวการตัวแปรหลักๆไม่แน่ใจเลยว่าอยากจะให้อยู่นานๆเลยตัวร่องฝนเนี่ยเขาจะอยู่กับเรานานไหมคะน้องปันปันคะ
ค่ะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณวันนี้ถึงประมาณวันที่15ค่ะ
วันนี้วันที่ 22 ถึง
ใช่ค่ะ
25 ก็หลายวันอยู่นะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะอย่างนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรก็จะกักเก็บน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็ดีมากๆเลยลักษณะทั่วไปที่ทำให้บ้านเราฝนเพิ่มขึ้นนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คือตัวการตัวแปรหลักๆนี้นะคะอันนี้ก็ภาพดาวเทียมเนาะกลุ่มฝนอันนี้แสดงตอนตี
ค่ะ
4ฝนกระจายทั่วเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ จาก ภาพดาวเทียมก็จะเห็นว่าก็ การกระจายของฝนเนี่ยก็จะค่อยๆเลื่อนมาทาง จากทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือลงมาทางด้าน
จ้ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกมากขึ้นค่ะ
นะคะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะก็กิ้งกังกันเข้ามาค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ 023839003 แล้วก็ 023839004 ค่ะพื้นที่ไหนบ้างได้รับฝนไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็ฝากคำถามไว้ที่ในเพจ Facebook ของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะมีหนึ่งสายมารอเราอยู่นะคะจากคุณพรชัยพระราม 5ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรชัยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดี ดีเจฮินฮินแล้วก็หัวหน้าเวรด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า
ที่พระรามห้าในฝน เมื่อช่วงประมาณเที่ยงคืนนี่โอ้โหหนักมากเลยนะครับ
เที่ยงคืนหนัก
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ชื่นหัวใจมากเลยนะครับ
ชุ่มฉ่ำชื่นหัวใจเพราะว่าได้ฝนที่นี่ก็หนักเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งฟ้าทั้งฝนนะคะ
ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นดู
ค่ะ
ดูข่าวเขาบอกแถวในกรุงเทพนี่แถวราชดาลาดพร้าวนี่
ค่ะ
แถวบอกมีน้ำท่วมด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะก็กรุงเทพเมื่อคืนฝนกระจายทั่วทั้งกรุงเทพค่ะ
ระบายไม่ทัน ค่ะ
ได้นะแล้วก็
ค่ะ
รอบๆกรุงเทพก็โดน
ค่ะก็บริเวณรอบๆกรุงเทพปริมณฑลก็ได้รับฝน
กรุงเทพนี่
ค่ะ
กรุงเทพนี่ทั้ง50 เขตเลยใช่ไหมฮะ
ก็โดยรวมก็ทั่วทั้งกรุงเทพนะคะ
ทั่วเนาะ
ท่วมหมด
ค่ะ
แล้วอย่างนี้กรุงเทพนี่จะมีฝนแบบนี้ไปอีกหลายวัน
ก็วันนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะวันนี้ยังมีฝนร้อยละ70ของพื้นที่แล้วก็ยังมีฝนตกหนักได้ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะ
70นี่ถือว่าเยอะนะครับผม
ค่ะ
เยอะค่ะ
ครับผมใช้วันนี้เวลามีน้อยในงานขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ผม
มากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำงานด้วยครับ
ค่ะวันนี้เราครึ่งชั่วโมงค่ะท่านผู้ฟังแต่ละคนก็มาได้มาแวบไปแวบ <laughs> เดี๋ยวเราไปตรวจสอบลักษณะอากาศรายภาคกันค่ะท่านผู้ฟังค่ะไปภาคเหนือกันค่ะน้องปันปันค่ะ
ค่ะ ภาคเหนือวันนี้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองร้อยประมาณร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ยังมีฝนตกหนักได้ค่ะ
ค่ะ ก็พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษมีที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมีทางด้านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ตากพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ
60%ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เหมือนกันค่ะการกระจายของฝนวันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ60ของพื้นที่ละค่ะเราก็ยังมีฝนตกหนักได้ค่ะ
อันนี้เป็นทั้งภาคหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะโดยรวมก็เกือบทั่วทั้งภาคค่ะ
มองแล้วเห็นจังหวัดหลายจังหวัดเหมือนกันนะคะที่ให้จังหวัดรายจังหวัดไว้แต่พื้นที่ไหนที่ไม่มีชื่อนะคะก็มีโอกาสตกเหมือนกันนะคะ
ก็มีโอกาสตกได้ค่ะ
บางท่านบอกว่าไม่มีชื่อจังหวัดฉันเลยนะมีโอกาสตกค่ะ
อ่า มีโอกาสตกค่ะแต่อาจจะไม่ได้ตกแบบว่าทั่วบริเวณค่ะ
ค่ะ ไปภาคกลางกันค่ะ
ภาคกลางวันนี้ก็ยังอยู่ที่ร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
มีฝนตกหนักบางแห่ง
ค่ะ
เช่นกันค่ะ
ตอนนี้ก็ตอนเช้านี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมาหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะขออนุญาตตัดไปรับสายพี่อำนวยจากบางบ่อค่ะสวัสดีค่ะพี่อำนวยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนบางบ่อก็โปรยปลายมาเยอะเหมือนกันฝน
ชุ่มฉ่ำเลยเนาะ
ค่ะ
ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ และกลางวันวันนี้จะตกไหมคะ
วันนี้ก็ยังมีได้ค่ะวันนี้มีโอกาสได้อยู่ค่ะ วันนี้ก็โอกาสตกอยู่ที่70%อะค่ะ
เยอะเลยค่ะพี่อำนวย
ใช่ค่ะอาจจะ ก็ดูจากเมฆแล้วก็ยังมีโอกาสตกได้เยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่อำนวยนะคะเราไปตรวจสอบภาคตะวันออกกันค่ะน้องปันปันเป็นไงบ้าง
ภาคตะวันออกวันนี้ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ
โอ้เยอะเลยนะคะทั่วทุกภาค
ค่ะ ทั่วทั้งทั่วทั้งภาคค่ะ
ทั่วเลยนะคะ
ใช่
ภาคใต้สองฝั่งวันนี้ค่ะ
ภาคใต้สองฝั่งวันนี้ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่วน วันนี้ภาคใต้ฝั่งอันดามัน70%เช่นกันค่ะแต่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่ง
อื ม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นภาคใต้นี่ก็จะระวัง
คลื่นลมเนาะ
คลื่นลมค่ะในช่วงนี้เป็นภาคใต้ เป็นภาคใต้อ่าวไทยตอนบนค่ะอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ฝั่งอันดามันก็เป็นอันดาทางด้านตอนบนเช่นกันค่ะ
คลื่นสูงไหม ค่ะคลื่นสูงเท่าไหร่คะ
คลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรค่ะวันนี้
อืมบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่านั้น
มากกว่า3 เมตรค่ะ
ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะสังเกตว่าภาคใต้เนี่ยจะฝนมากมากกว่าเมื่อวานให้ฝนมากเพิ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ให้ฝนเพิ่มขึ้นในด้านของภาคใต้ค่ะ
ค่ะภาคใต้สองฝั่งไปแล้วนะคะต้องเฝ้าระวังในเรื่องคลื่นลมเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็โปรยปลายมาทางภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะเรดาร์ตอนนี้น้องปันปันที่พี่ออสโชว์อยู่ตอนนี้
ค่ะ
นะมีฝนเข้ามา
มีเริ่มมีฝนเข้ามา
ค่ะ
ทางด้านชุมพรและนองค่ะ
ชุมพร อ๋อชุมพรก็ชุ่มฉ่ำเลยเนาะก็ดีใจด้วยกับพี่น้องชาวชุมพรนะคะก็ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้วันนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีโอกาสลุ้นเท่าไหร่
ค่ะ กรุงเทพมหา นครและปริมณฑลวันนี้อยู่ที่70%ค่ะ แล้วก็ยังมีฝนตกหนักได้อยู่ค่ะ
ว้าว ค่ะก็ชุ่มฉ่ำกันไปนะหายคลายร้อนนะคะขออนุญาตตัดไปรับสายคุณสายันจากฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณสายันคะ
สวัสดีครับคุณชนานันท์และน้องอีกท่านชื่ออะไรไม่ทราบครับและครับและก็คุณอำนาจครับครับเช้านี้ที่อำเภอสวนบ้านผมท้องฟ้าก็มองดูปิดๆครับ
ปันปันจ้า
ค่ะ
เห็นฟ้ามุมหมู่สูงครับ แต่บ้านผมแห้วทุกวันเลยครับตอนนี้แห้ว
แห้วเหรอทำไมแห้วเนี่ย
ครับแห้วก็ที่เป็นฝุ่นเลยครับเมื่อคืนตกมาแค่ หน้าชื้นครับท่าน
อ้าว เออเนาะทุกที่เขาแรงมากเลยเมื่อคืน
เลยครับ โอ้โหแรงมากๆเลยครับ
ค่ะ
ทำไมแรงผมไม่โทรมาล่ะครับ
ค่ะ
เนาะ
ใหญ่
ยังวันนี้ยังมีโอกาสได้อีกค่ะ
อื ม
โอกาสเป็นโอกาสจะข้ามหรือเปล่าหรือไม่ทราบครับ
อาจจะเป็น วันนี้อาจจะมีได้เรื่อยทั้งวันนะคะดูจากเมฆ ก็อาจว่า
อ๋อ
อาจจะไม่ได้เป็นฝนตกหนักแบบเมื่อคืน ใช่
ครับ
ในแบบที่ตกตอนกลางวันนี้อาจจะไม่ได้หนักแบบเมื่อคืนอาจจะเป็นฝนโปรยๆยังมีโอกาสได้ค่ะแต่ว่าตอนเย็นตอนบ่ายตอนเย็นก็ยังมีโอกาส
อืม
เป็นฝนฟ้าคะนองได้ค่ะ
ผมเห็นมันมาแล้วคิดว่าโดนแน่ๆก็คืนนี้จะเผาเป็นชะลอ
ค่ะ
อืมเนาะแปลกเนาะคุณสายัน
ครับ ครับนี้ผมรายงานที่นี่นะครับเพราะวันนี้เวลามีน้อยครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสายันค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอีทแจ้งมาว่านะคะบอกว่าโทรเข้ามาได้สายเดียวเบอร์ 023839004 ค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตระหว่างรอสายเราไปตอบคำถาม ท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจ Facebook WeatherRadio นะคะฝากทุกท่านนะคะช่วยกันกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เป็นข้อมูลให้เพื่อนเพื่อนของท่านด้วยนะคะที่ใช้ในการวางแผนนะคะการต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรการท่องเที่ยวหลายๆอาชีพนะคะคุณวิษณุค่ะทักทายเข้ามาสวัสดีครับบ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะรอยต่อกะบุรีท้องฟ้ามืดครึ้ม
ค่ะ
จะได้ไปอีกกี่วันได้ฝนไปอีกกี่วันคะ
ภาคใต้
ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็
ท่าแซะ
มีได้ตลอดช่วงค่ะแต่อยู่ที่ประมาณร้อยละ40
ตลอดช่วงเลย
ถึง 60ค่ะ
โอ้ยังต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ
คุณพยอมค่ะทักทายเข้ามาคุณธีระนะคะทักทายเข้ามาคุณสุริยานะคะบอกว่าสุราษฎร์ธานีมีฝนตกทุกวันเลยเมื่อไหร่ฝนจะลดลงบ้างครับ
ยังไม่มียังช่วงนี้ยังต่อเนื่องค่ะใช่ช่วงสัปดาห์นี้ยังต่อเนื่องได้ทั้งสัปดาห์ค่ะ
ยังตกต่อเนื่อง อ๋อทั้งสัปดาห์เลยคุณสุริยานะคะ ก็ เนาะอยากให้ไปที่ไม่ได้ฝนจัง <laughs> คราวนี้ตัดไปรับสายกันต่อค่ะจากคุณสำอางเพชรบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณสำอางค่ะ
สวัสดีครับคุณชนานันท์สวัสดีครับน้องปันปันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จากตอนนี้ครึ้มครับเพชรบุรีลมอ่อนครับ
ค่ะ
อยากทราบว่าวันนี้และพรุ่งนี้มีฝนเยอะไหมครับ
วันนี้พรุ่งวันนี้ วันนี้พรุ่งนี้ก็ยังค่อนข้างเยอะค่ะประมาณ อยู่ที่ประมาณร้อยละ70ค่ะสำหรับวันนี้แต่ว่าวันนี้ก็จะระวังเป็น ระวังเฝ้าระวังคลื่นลมแรงมากกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
กี่เปอร์วันนี้และพรุ่งนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
วันนี้ให้ไว้ร้อยละ70ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ ประมาณร้อยละ60 ถึง 70เช่นกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ปะความเร็ววันนี้ถ้าเป็นทางด้านสุราษฎร์ธานีขึ้นมาอยู่ที่ร้อยขออภัยค่ะความเร็ว20 ถึง 40กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
แถวเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีก็อยู่ที่20 ถึง 40กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นสูง2 ถึง 3เมตรค่ะห่างฝั่งมากกว่า3เมตรค่ะ
ฝั่งอันดามันนะครับ
ฝั่งอันดามันวันนี้
ฝน
ตอนคะ
ฝนเยอะไหมครับ
ฝนร้อยละ70ของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ค่ะ
ลมเป็น ลมแรง
เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
ความเร็วประมาณเท่าไหร่
ความเร็ว ถ้าเป็นอันดามันช่วงภูเก็ตขึ้นมาความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ถ้าตอนล่างนะครับ
ตอนล่างกระบี่ลงไปความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นสูง ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมากกว่า 3 เมตรค่ะ
สตูลตรังสตูลนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตังสตูล
ทางสตูล เอ้าทางสตูลประมาณขึ้นประมาณ 1-2 เมตรค่ะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อนันต์
อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับวันนี้
ที่ไหนคะ
อุณหภูมิเพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
อุณหภูมิเพชรบุรีวันนี้ 25-33 ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะไปที่
ค่ะ
Facebook Live กันต่อนะคะไปตอบคำถามท่านผู้ชมที่รับชมกันต่อเนื่องนะคะน้องปันปันค่ะ
ค่ะ
ไปที่ พี่สุขศรีค่ะให้กำลังใจมาพี่ออนคุณออนปิยานะคะขอบคุณจ้ามาด้วยคุณอเนกคุณจินเกียรติให้กำลังใจมาแล้วพี่ประสบสุขรายงานเข้ามาบอกว่ากระเปอระนองนะคะเมื่อคืนมีฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็จะยาวนานไปอีกกี่วันนะคะบอกว่าไม่อยากได้ฝนแล้วพอแล้วครับ
อืม ค่ะก็สำหรับ ทางระนองทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็
ค่ะ
ฝนยังอยู่ที่การกระจายของฝนยังค่อนข้างเยอะค่ะอยู่ที่ประมาณร้อยละ60ถึง80แต่ว่า
ค่ะ
วันที่27เนี่ยเป็นต้นไป
ค่ะ
ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละ40ค่ะก็การกระจายเบาลงแต่ว่าก็ยังมีโอกาสตกแล้วก็ยังมีฝนตกหนักได้ค่ะ
เบาลง ยังมี นะคะ ค่ะก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าจะเบาลงวันที่ 27นะคะพี่ประสบสุขไปที่คุณพาท่าแซจากชุมพรค่ะคุณพาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านทั้งสองค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะตาแสอินแก้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อินแก้วนี่จะมีฝนตกอีกสักกี่วันละค่ะ
จะมีฝนตกอีกกี่วัน
มีฝนตกอีกสักกี่วันมีได้ตลอดช่วงค่ะ
ตลอดเลย
มีตกหนักไหมคะ
มีค่ะมีฝนตกหนักได้ค่ะ
ค่ะทราบแค่นี้แหละค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพาน่ารักมากเลยนะคะคนในพื้นที่โทรเข้ามานานๆได้เจอเสียงนะคะมาใหม่นะคะไปที่คุณพินทิพย์ค่ะนะคะให้กำลังใจมาพี่เตือนใจนะคะสวัสดีค่ะน้องปันธารีแล้วก็คุณชนานันท์วันนี้เขตพระประแดงปู่เจ้ายังมีฝนตกอีกไหม
สวัสดีค่ะ ยังมีได้อีกค่ะ
ยังมีอีกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คุณอเนกค่ะบอกว่าสวัสดีครับท่าแซะพุนพินสุราษฎร์ฝนตกปานกลางครับขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็พี่ประสบสุขให้กำลังใจมาเยอะแยะเลย
อืม
คุณแสงเพชรค่ะฝนตกที่อำเภอน้ำอูน
อืม
จะมีฝนตกไหมหรือรายงานเข้ามาไม่รู้นี่คมน้ำอูนสกลนคร
อำเภอ ฝนตกอ๋อมีฝนตก
มีฝนเนาะมีฝนเนาะรายงานเข้ามาก็จะตกต่อเนื่องอีก
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ยังมีโอกาสค่ะ
ค่ะมีโอกาสอยู่นะ
ค่ะ
คุณสมพิษค่ะสวัสดีครับสวีชุมพรมีเมฆมากแล้วแล้วจะมีฝนไปกี่วันครับ
มาช่วงยังมีฝนได้ตลอดช่วงค่ะสำหรับทางด้านภาคใต้ค่ะ
ค่ะแล้วก็พี่พยอมนะคะสวัสดีค่ะเช้านี้ที่พิจิตรอำเภอโพประทับช้างมีท้องฟ้าครึ้มค่ะเมื่อตอนตี 5นะคะมีฝนตกเล็กน้อยลงมาไม่พอชุ่มเลยค่ะขออีกได้ไหมข้าวโพดยังไม่ได้ชื่นใจเลยนะคะ
อืม
ที่พิจิตรค่ะจะมีโอกาสต่อไหมคะ
มีค่ะช่วงสัปดาห์นี้ยัง มีฝนตกหนักได้อยู่ค่ะแล้วก็การกระจายของฝนค่อนข้าง
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ60-70%ค่ะยังมีโอกาสได้ค่ะ
อ๋อยังมีโอกาสไปถึงวันที่25เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคุณสมพิศบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณมากค่ะทักทายคุณสายลุงนะคะคุณพี่ประสบสุขบอกว่าอ่วมตลอดนะนองคุณพี่อเนกให้กำลังใจมาคุณจรานคุณสมบัติตีด้วยนะคะคุณสามารถนะคะบอกว่าร่องมรสุมลงมาถึงลพบุรีหรือยังครับ
ก็วันนี้ลองมรสุมลงมาพาดผ่านทางด้านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะร่องมรสุมหรือร่องฝนนะคะเตรียมตัวรับน้ำค่ะคุณสามารถคุณโตเตนะคะให้กำลังใจมาสวัสดีค่ะคุณธงชัยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพี่ประสบสุขอ๋อนะคะทั้งคืนทั้งวัน <laughs> คุณธงชัยให้กำลังใจมาพี่อัชนาภาด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณพี่ พิรมด้วยนะคะพี่อัชนาภาทักทายเข้ามานะคะบอกว่าปึ๊บปึ๊บขึ้นไปก่อนอยู่ที่ไหนนะ <laughs> นะคะเจอละสวัสดีค่ะเมืองใหม่ชลบุรีมีโปรมาแล้วนะคะจัดให้เต็มๆค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะสงสัยได้ชุ่มฉ่ำกันทั่วเลยนะคะลุงตุ๋ยนะคะบอกว่าให้น้องพินพินสถานีวิทยุชุมพรนะคะเดี๋ยวจะแก้ไขให้นะคะลุงตุ๋ยค่ะ คุณคนหลังข่าวทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะให้กำลังใจมาด้วยขอบพระคุณค่ะคุณสุภกรนะคะแหลมฉบังวันนี้พรุ่งนี้จะมีโอกาส อีกไหม
มีค่ะยังมีอยู่ค่ะ
ค่ะ มีโอกาสอยู่นะคะมีฝนด้วยนะคะคุณสุภกรคุณพิธพรพะเยาฝนน้อยเหลือเกินครับวันนี้จะมีลุ้นไหม
ยังมีลุ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังพอมีลุ้นค่ะวันนี้ก็ยังอยู่ที่60% อยู่ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตไปรับสายทางบ้านนะคะโทรเข้ามานะคะคุณดำรงจากชลบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณดำรงค่ะ
สวัสดีครับผมสองท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชุ่มฉ่ำไหมคะคุณดำรง
ชุ่มฉ่ำสิครับผม
นะ
ช่วงนี้ได้เยอะเมื่อคืนก็มีตกลงมา
นะ
ตกเลยแล้วนี่เช้าเนี่ย
จ้ะ
ฝนมาจากทางกรุงเทพอ่ะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ก้อนคือเป็นลักษณะ เมฆกระจายอ่ะแล้วมีเป็นกลุ่มฝนไหมเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ ก็เป็นกลุ่มฝนได้ค่ะ อาจจะเป็นฝนละอองละอองอยู่สำหรับช่วงเช้าช่วงสายๆเนี่ย
<laughs> เอา
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วจะมีฝนหนักช่วงไหน
ก็ถ้ามีฝนตกอาจจะเป็นช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นค่ะต้องดูการก่อตัวตอนนี้ดูเรดาร์แล้วยังไม่มีกลุ่มฝนนะคะอ้อมีอยู่ในอ่าวไทยค่ะ
อ๋อ โอ้
ค่ะ
แต่เนี่ย ขึ้นมาบนบกเนี่ยนะทางมาทางพนัสนิคมมาทางเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยผมอยู่ที่ไซต์งานอ่ะแลเป็นหางฝนนะพูดถึงนะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ชัดว่าจะแรงหรือไม่แรง
ค่ะ
ค่ะวันนี้เมฆค่อนข้างเยอะค่ะวันนี้
เยอะมากเลยเยอะมากเลยเอางี้ว่าท้องฟ้าปิดเลย
ค่ะ
ค่ะ
มืดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนคืนเลย แล้วพรุ่งนี้เป็นไง
ค่ะ
วันนี้วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะประมาณร้อย วันสองสามวันนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณร้อยละ60 ถึง 70ค่ะ
อ๋อ2-3 วันเลยนะคะสำหรับชลบุรี
ค่ะ
ถึงวันที่25ไหม
อ๋อมีได้ถ้าเป็นภาคตะวันออกได้ทั้งตลอดช่วงสัปดาห์ค่ะ
อืม
ตัดช่วงเลยนะครับผม
ค่ะ
ทั้งสัปดาห์เลยคุณดำรง
โอเค
เตรียมรับเตรียมรับนะ
ยินดีต้อนรับ ครับผม
ค่
ค่ะขอบคุณมา
ยินดีต้อนรับฝนตกมาก็ไม่ต้องทำงาน
ก
นอนพักผ่อนแค่นั้นเองไม่มีอะไรไม่มีปัญหาไม่ได้ปลูกผักแล้วไม่กังวลครับไม่กังวล
พักพัก พักผ่อน พักผ่อนค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขออนุญาตปิดรับสายนะคะไปที่ตอบคำถามทางเพจ Facebook กันค่ะน้องปันปัน
ค่ะ
ไปที่คุณพิธพรนะคะบอกว่าพะเยาฝนน้อยเหลือเกินครับวันนี้จะมีลุ้นไหม
มีลุ้นอยู่ค่ะวันนี้อยู่ที่ยังโอกาสอยู่ค่ะ
คุณพี่ธนาถาให้กำลังใจมานะคะ คุณจากสกลนครค่ะจะมีฝนไหม
มีค่ะภาคอีสานยังมีฝนแล้วก็มีฝนตกหนักได้ค่ะ
ค่ะ คุณสลาวุธป่าตองภูเก็ตวันนี้จะมีฝนไหมครับ
วันนี้มีได้ค่ะทั้งภาคแต่ว่าอ๋อพุกมีค่ะ
คุณกาญจนพรโคราชปักธงชัยวันนี้มีโอกาสไหมครับ
มีโอกาสค่ะ
สุรินทร์ล่ะเป็นยังไงบ้าง
สุรินทร์ก็ยังมีเช่นกันค่ะ
สุรินทร์บอกว่าไม่ค่อยตกเลยนะคะ
อืม ค่ะ
จากสุพรรณค่ะจะมีไหม
สุพรรณวันนี้มีค่ะวันนี้ภาคกลาง มีฝนตกหนักได้ด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะคุณศิวลีกุยบุรีฝนน้อยเหลือเกิน
ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสนะ
ต้องดูวันนี้ค่ะ
ยังมีโอกาสอยู่นะ
นี้ ใช่วันนี้การกระจายของฝนทางภาคใต้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะเพิ่มขึ้นจ้าค่ะคุณศิวลีค่ะคุณพี่เอกอนงค่ะมีกำลังใจมาให้ปันปันด้วยนะคะคุณภัทรนันท์นะคะสวัสดีจากเพชรบูรณ์ค่ะฝนตกเมื่อคืนเย็นชื่นใจนะคะเช้านี้มืดครึ้มขอบพระคุณสำหรับการรายงานคุณใส่น้ำไม่ไหลกลับนะคะให้กำลังใจมาด้วยนะคะคุณสุวิมลแถวบ้านนะคะห้วยตะเคียนสำปลายมารำปลายมาศบุรีรัมย์จะได้ฝนไหม
ค่ะ ก็วันนี้ยังมีโอกาสมีได้อยู่ค่ะ
ค่ะ รอยต่อบางระกำคีรีมาศสุโขทัยจะมีโอกาสได้ฝนไหม
มีค่ะก็วันนี้โดยรวมก็มีโอกาสได้ทั่วไปเลยค่ะ
วันนี้ได้ทั่วประเทศเลยน้องวันปันบอก
ได้กันก็
ทุกคนค่ะ
อาจจะไม่ได้ทุกพื้นที่แต่การกระจายของฝนค่อนข้างเยอะค่ะ
การกระจายตัวของฝนดีมากเลยนะคะจากวันนี้ถึงวันที่
ค่ะ วันนี้
25 นะคะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็จะไปเน้นทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกลงมาไปภาคใต้มากกว่าค่ะ
ก็ ค่ะ เพชรบูรณ์ก็มีโอกาสเนาะ
เพชร ค่ะ
ละอุ่นละนองเช้านี้ตกไม่หนักแต่ว่าตกไม่หยุดนะคะขอบคุณ
ค่ะ
สำหรับการรายงานคุณฟาติมะพังงามีฝนฟ้ามืดค่ะขอบพระคุณค่ะคุณเชนให้กำลังใจมาด้วยนะคะโคราชมีโอกาสค่ะวันนี้แล้วก็มีโอกาสไปถึงวันที่ 25 นะคะคุณชัยเลิกนะคะ
ค่ะ
นครสวรรค์ท่าตะโกจะมีฝนไหมครับ
มีค่ะ
นะคะหลายท่านนี่นะคะส่งกำลังใจเข้ามาคุณสุภาพคุณลังสรรค์นะคะ ก็วันนี้มีโอกาสทุกๆแล้วจากนี้ไปบ้านเราก็รับฝนเต็มๆเลยนะคะเป็นโอกาสนาทีทองนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะช่วงนี้เพราะว่ามีร่องฝนมาพาดผ่านแถมมรสุมค่อนข้างแรงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องปันปันที่มาอัปเดตสภาพอากาศให้พวกเราได้รับทราบนะคะพี่ออส Facebook Live แล้วก็คุณอีฟ ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์วันนี้ดีเจพินพินพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมมาติดตามกับเรานะคะในผ่านสามารถรับชมได้เพิ่มเติมนะคะที่เว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th ค่ะวันนี้ไป
ค่ะ
ขอตัวไปเคารพธงชาติก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ